อยู่กับพี่ทองและดาวเรืองนะครับวันนี้มาอยู่กับลูกสะใภ้มาดามแป้ง เรามาทำอะไรกัน
แล้วลูกสะใภ้ทำอะไรแบบนั้น ฮะ
สะใภ้บอกคิดถึงคิดถึงนะครับ
เออ เออ บอกว่าทำไมมาคนเดียวไม่เอาพี่ทองมาด้วยไม่แปลงว่า
เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดมา ย้ายแม่แป้งไปอยู่ตรงนั้นนะครับผมหลักใหม่ตรงนี้ มันจะเชะ
เดี๋ยววันหลังก่อนแป้งวันหลังก่อน
เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายไปนู่นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาน้ำให้กินก่อนเด้อ
เอาน้ำให้แม่แป้งกินก่อน
มาดูว่าภารกิจของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะราบรื่นหรือว่า จะตื่นเต้นหรือว่าจะระทึกยังไงนะ
<laughs> คอยติดตามใช่ไหม
ติดตามดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปุ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นยางน้ำพ่อปูเพิ่น เบิ่ง เออ ได้พ่อปูเพิ่นยางไปแล้วเพิ่นยางน้ำ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปูน้ำให้กินละ แล้วพ่อพดเอาน้ำให้แม่แป้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ เอาแม่แป้งไปอยู่ด้วยเลยค่ะแม่หน่อย <laughs> โอ้เอาจังสันเลยบ่ค่ะพี่ลี่
อยากไปอยู่แต่ไม่มีที่ผูกพี่นี่ บ้านเราทำที่คับแคบเหลือเกิน
<laughs> เอาแม่แป้งไปแล้วไม่มีที่จะผูกใช่ไหมไปอยู่กับพ่อมหาทองคำใช่ไหม
ครับ สงสัยไม่ได้นอนหรอก
<laughs> มาเบิงหลานตีจ้าแม่หน่อย
ครับผม
แม่นค่ะพี่เกกมาเบิง
ไปไป
ลูกไผ่ค่ะมาเบิงหลานค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณมินโฮสวัสดีค่ะพิธนาพรสวัสดีค่ะคุณวสาสวัสดีนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านนะคะ เราจะมาทำความสะอาดให้ แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะวันนี้สวัสดีจ้าแม่หน่อยพ่อโพสค่ะสวัสดีค่ะเพราะว่า เราว่าจะไปตัดหญ้าด้วย พ่อเจ๊กมาพอดีพ่อเจ๊กบอกว่าให้พ่อโพสทำความสะอาดอยู่นี่พ่อเจ๊กจะเป็นคนไปตัดหญ้าให้นะคะวันนี้ แบ่งคนละหน้าที่กันนะคะ ไล่ไว้เท่มันนี่ย่ายหน่อย โอ้มันนี่บ่ได้ไล่ไว้ดอกค่ะพระอาจารย์มาไล่อัน นี่ซื้อๆค่ะเดี๋ยวตอนแรกพอกันไหมค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกนามนะคะ ที่เอ่ยนามและก็ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ขอบคุณพ่อพุทธแม่หน่อยจ้าค่ะขอบคุณค่ะคุณมันแก้ว กินดีๆละ อิ่มหรือยัง เริ่มเล่นแล้ว สวัสดีจ้าค่ะสวัสดีค่ะหนูมีนาสวัสดีค่ะเอาแม่แป้งอิ่มแล้วขออนุญาตไปปิดน้ำก่อนนะคะ
คิดแล้วบ่
เดี๋ยวเดือนเดียว
ยิ้มไม่ถึง
โอ้อิ่มว่าหยังก็กินหลายแล้วเนาะ เข้าตลาดก่อนค่ะหากับข้าวเย็นจ้าค่ะขอบคุณค่ะพี่ลี
อ่ะ น้ำอิ่มเดี๋ยวเราจะย้ายหลักไปนู่น
เอาใจช่วยพ่อปู่สู้ๆเพิ่นว่าเจโย
ครับผมมาไปมา มา
อันนี้พี่กำไรหรือเปล่าคะนี่สวัสดีค่ะ แม่หน่อยคะส่งสูตรน้ำพริกอ่องไป พ่อโพดค่ะเผื่อ โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร
มันบอกว่าเพิ่นส่งสูตรน้ำพริกอ่องมาให้
โอ้พิธนพรนะ
<laughs> แมน
โอ้ยส่งมากับพี่เป็นบ่พิธนพรเอ้ย
<laughs> เอาลองผิดลองถูก ทำเป็นทุกอย่างแต่จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ต้องกินได้ที่ทำเป็นนะ
<laughs> นั่นแหละว่ากินได้อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้แหละ
อ้าว
มาลามา
มามามา แป้งเราไม่คิดไม่คิดยากเท่าไหร่นะครับผมแต่
<laughs>
นู่น อีก
คิดยากเจ้านู้นใช่ไหม
อีกใหญ่ของเรานะครับ
นู่นค่ะคิด คิดยากเจ้านู้นนะคะหนู
คิดหนักอยู่ ว่าจะเป็นยังไงอ้าว
ว่าจะทำยังไง
เราจะ ทำความสะอาดให้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวนะ
เอาแม่แป้งผูกไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมฮะ
เปลี่ยนที่เพราะว่าตอนเช้าเราก็จะเอาไปผูกไว้
มา
ที่เดิม
มามามาแป้งมา
ตอนเย็นเราก็จะมาแป้งมาไว้ตรงนี้
ไปยก ยก ยก
พอเราจะเปลี่ยนที่ให้แม่แป้งตรงนั้นมันแฉะนะคะ จะได้เปลี่ยน
เด็กว่าอยู่ที่รวม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา นี่ ยามรู้
เอาอย่ารุดก็เฮ็ดดีๆวะเนาะ เจลีเดี๋ยวโทรหา
หมุนจังซี่ขึ้นเน็ตแท้
ฮะ
แค่
ดาว โอ้ ดาวกะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวดีดอก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ น้องดาวเดินเที่ยวตลาด น้องดาวตอนเย็นนี้ก็ได้เวลาเดินเที่ยว น้องมินโฮค่ะขายของเป็นยังไงบ้างครับขอให้เฮงนะครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับพิธนาพล โอ้เกากำเริบอีกแล้วเหรอครับพี่มินโฮ ก็ เกากำโรคเกากำเริบแล้วก็กินยา ต่อไปเนาะ วันนี้ตอนเย็นแม่หน่อยได้อะไรทานค่ะเย็นนี้ วันนี้ วันนี้เราว่าจะตำน้ำพริกกะปิค่ะ หน่อไม้สวัสดีจ้าพ่อโพดอ้วนหนีเที่ยวตลาดแล้วจ้าพี่นกแก้วสวัสดีค่ะ ขายของยากครับเจโยฝนตกทุกวันเนาะฝนตกทุกวันก็เป็นของธรรมดาแหละเนาะ ฝนตกแรงๆเราก็ยังไม่อยากออกจากบ้านเลย ไม่เป็นไรฝนหยุดตกแล้วก็ขายดี ขอให้หายไปๆนะพี่มินโฮใช่เนาะเดี๋ยวพี่มินโฮกินยาตามอันนี้ก็ พ่อดองดูลูกสาวฉันให้ดีนะคะวาซานพี่กำไล
ดู ก็ว่าดีอยู่พี่กำไร แต่ไม่รู้จะดีเหมือนเจ้าของเขาหรือเปล่า
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ไม้
ดูดู อุปกรณ์ผมก็ต้องเอามาจากบ้านดิ
ไหน
นี่
โอ้อันนี้ของเตรียมมาจากบ้านใช่ไหมเพราะว่าวิ่งมาบ้านพ่อลืนไม่มีอะไรใช่ไหม
อุปกรณ์ก็ต้องเอามาจากบ้าน อันนี้เอามาจากบ้าน ดูตะขอเขาดิ
ดูดูตะขอนมีแต่ตะขอนะคะไอ้ของที่ถอดไอ้นั่นอะวิ่งไปเอาอยู่ที่บ้านนะคะ
นู่น คาดผมก็เดี๋ยวเอามาเหมือนกันเตรียมคาดเตรียมทำความสะอาดให้พี่เดือน
เดี๋ยว ค่ะ
นะครับ
ป้าเดี๋ยวเราไปดูคาดที่เราเตรียมมา เพราะว่าคาดบ้านพ่อลืนมีแต่ ด้ามเท่าวานี่เนาะ แป้งแป้ง
แรงยายา
แม่หน่อยพี่หลงไผดูพี่หลงอยู่บ้านให้คุณยายดูค่ะพี่โม คุณยายอยู่เฝ้านะคะแต่เกาเหลา เออ เฮ็ดใส่ยายเฮ็ดยัง รับทราบกับน้องมินโฮเอาใจช่วยนะ เอาหลงนอนอยู่เล่นอยู่ค่ะพี่โมไม่ได้ไปไหนหรอกหลงหยุดไปแล้ว นี่เอามาเททั้งพี่แม่ยาย เออมันจังอันนั้นบ่ปวด นู่นคุณยายช่วยกันทำงานนะคะหนู บอกว่าคุณยายไม่ต้องทำเดี๋ยวทำเอง
โอ้คุณยายขยันเนาะ
คุณยายขยันค่ะอยู่เฉยๆไม่เป็น
ถอยรถไปผมมาได้
เออถอยมาหลุดขอบคุณเจยูสู้ๆอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณพ่อพจน์แม่หน่อยมาดูแลลูกสะใภ้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่โม <laughs> สวัสดีค่ะพี่พิญโย เย็นนี้ไลฟ์สดถามพ่อพจน์ให้แน่ไลฟ์ค่ะไลฟ์ ไลฟ์อยู่นะคะพี่พิญโย เอามาโหลดมาโหลด ถอยเงาถอยเงา <laughs> ยาวเลยลูกพี่ ดีใจที่บ้าน พี่ทองมาช่วยค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่นวลเราก็ มีอะไรก็ให้ช่วยเราก็ช่วยได้นะคะ เราไม่เกี่ยงค่ะถ้าเราไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านเฉยๆก็ช่วยกันดูค่ะช่วยกันดู ดีจ้าแม่หน่อยค่ะคุณพดล ขอบคุณแม่หน่อยพ่อพจน์มากๆนะคะที่มาดูแลแม่แป้งกับพี่เดือนค่ะค่ะพี่ไม้
เออเดี๋ยวผมจัดการเองไม่น่าครับ
<laughs> บ่ยากดอกวสันวติ ย่ากับยายหรือแม่หน่อยค่ะอันนี้คุณยายค่ะอันนี้คุณยายอันนี้คุณยายแม่วอนนะคะอันนี้คุณย่าค่ะอันนี้คุณย่า <laughs> น้องปื้มไม่อยู่หรือจ้าน้องปื้มให้ไปตัดหญ้ากับพ่อเจ๊กค่ะพี่นกแก้ว สวัสดีค่ะพี่ศิริรัตน์สวัสดีพี่ทอมพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านพ่อพจน์บอกว่าศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักเป็นกำลังใจให้พ่อพจน์แม่หน่อยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อาศึกแม่แป้งไม่เท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวเราไปรอดูศึกที่เดือน
ศึกศึกแม่แป้งไม่เท่าไหร่ค่ะ
ศึกที่เดือนต้องต้องตามพ่อน้องมา
เต พ่อพ่อหนอมไม่อยู่นะคะพ่อหนอมไม่อยู่ไปตามแล้วพ่อหนอมยายแกถ้าเบิ้งไล่ให้พ่อหนอมมานี่แน่ ว่าพ่อหนอมพี่เดือนถูกกันกับพ่อหนอมเนาะ เดือนโยนมาใส่ย่าอีกแล้ว
เดือนเดือนเดือน พวกเราอยากอยากกินน้ำแล้ว
เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน
เย็นเย็น
สวัสดีแม่หน่อยพ่อพลน่ารักเสมอค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้พี่ต้นหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณย่ากับคุณยายน่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ ใช่ครับพี่ไหมคุณยายนี่ขยันค่ะขยัน สวัสดีค่ะคุณไหม
บอกว่าจะทำเองไม่ยอมแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชิมิ สวัสดีค่ะพี่เพน
เออครับต้องตามได้อยู่เลย
เอาเดือน
เดือนเดือนเดือน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยุทธ ดู ไงกรุบเลย พี่เดือนบอกว่าหิวน้ำแล้วให้แต่แม่ผมกิน
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่ให้ผมกินสักที พี่เดือนเลยประท้วง
ๆกินอยู่แต่ยังไม่ถึงเวลาต้องทีละเชือกไป
<laughs> ค่ะเป็นตาเสพสิค่ะพี่ธนาพร
แน่แน่แน่
<laughs>
อย่าอย่า
บอกว่าพี่เดือนประท้วงค่ะประท้วง
เดี๋ยวบอกมาเอาจัดการเอง
พี่เดือนหิวน้ำแล้ว ไม่ยอมให้ผมกินน้ำสักที
โอ้ไม่หิว ตลอดเวลาใจเย็น
มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละเขาว่าอย่างนี้ เดี๋ยวเดือนเดียว หิวอะไรเร็วแต่เพิ่งให้กินตอนบ่ายสองนี่เองเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วดูดูดูพอพดหันหลังให้ดูวาบ <laughs>
แม่ เออมันจะมีเหรอ
เห็นว่าเวลาเขาหันหน้าใส่ขบอนี่ได
ยังฉลาดคนสร้างให้คนสร้างเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่พินโย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่นวลเราก็รอลุ้นค่ะรอลุ้น
แม่แม่ เดี๋ยวให้กินน้ำก่อน เพราะว่าใส่สูตรนี่หมดเล่นนะ
ฮะ
เพราะว่าใส่สูตรยาก็
แม่นใส่สูตรนี่ล่ะ
ไปไม่ค่อยรอดนะ
ใส่สูตรเอาหญ้ามาว่างไว้แล้วก็โยนน้ำให้เขากินแม่หน่อยอย่าให้สับปะรดพี่เดือนมากเด้อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พี่นวลสับปะรดแม่วอนหมดแล้วค่ะ
ไม่กลัว กลัวพี่เดือนตกมันบ่
<laughs>
บ่มีหรอกมีน้อยเดียว
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก่ ว่าสับปะรดแม่วอนหมดแล้วค่ะเหลือแต่หญ้าตอนนี้พ่อเจ๊กก็ไปตัดหญ้าอยู่นะคะ
กิน
นู่นนู่น อย่างนี้แหละพอเวลาพี่เดือนจะกินหมดก็เอาหญ้าโยนพี่เดือนก็จะโยนสายยางทิ้งเอง
แน่แน่มา จะใส่สูตร เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่กินค่ะไม่หิวค่ะไม่หิว <laughs>
เดี๋ยวนะครับ
ยายบอกว่าไม่เอาเด้อ
เอาเจ้าของช้างบอกว่าไม่เอาแล้วอย่างนี้
<laughs>
เจ้าของช้างไม่เอาแล้วทำไง
เห็นไหมสูตรพี่เดือนง่ายๆ พี่เดือนไม่ได้บอกว่ายากเลยเนาะพี่เดือน รอลุ้นแต่ทำความสะอาดนะคะทีนี้ พ่อน้อมไปทางไหนพ่อน้อมประกาศประกาศพ่อน้อมมาด่วน ดู เนี่ย สบายใจเลย ค่ะขอบคุณค่ะพี่เดือนพี่นวล พอพูดว่าช้างงายังเชื่องฮะ
ตามมันกินเนี่ยว่ะ บอกว่าคนว่าแม่แป้งอยากกินหญ้าแล้วก็
เอาให้ลูกชายแล้วเนาะ เอาขับไปตรงนู้นก่อนรถ
เอาปิดออกก่อนเอาอีกพันปีออกก่อน มันมีกระโจกก็สิครับบ่เป็น ไม่ใช่แน่มองใดเลย
เดี๋ยวถ้าเก็บเอาของอาเดือนใส่ ถ้าเก็บขยะเดือนใส่ก่อน แม่แป้งเห็นพี่เดือนกินแม่แป้งก็หิวเหมือนกัน แต่ยังว่าหอบไว้ยานมูญาติ <laughs> อยู่ผู้เดียวก็ได้แปลงเอ้ยมันไร้ญาติหรอกละ
หิวหิวเพราะว่าไม่ได้กินเด้มันนี่ตอนเช้าก็ได้กินหญ้าสีทอง กำลังได้กินหญ้าสดๆ
ทำไมไม่ขึ้น ผมไม่นี่ไม่ค่อยขึ้นขึ้นแล้ว
ตอนนี้ภารกิจการทำความสะอาดให้แม่แป้งก็เสร็จสรรพ
เสร็จสับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือพระเอกของเราจะทำไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่ไก่สวัสดีครับผม
ไก่กำลังอันนี้
แม่หน่อยคะคอยเห็น คลิปแม่หน่อยเอา อาบน้ำลูกมาแล้วค่ะ ที่บ้านแม่หน่อยน่ารักนะคะครับ พี่ธนาพรน่ารักไหมไอ อะไรนะแพนด้ากับบราวนี่นะครับ ตารื่นไปใส่แม่หน่อยตารื่นไปงานที่สุรินทร์พาดาวไปงานที่สุรินทร์ครับผมต้องให้พ่อ น้อมมาล่อพี่เดือนโอ้ พ่อน้อมบอกวันนี้ให้พ่อพจน์ ยังนี่ เบิกทางบ่
พ่อน้องบอกว่าวันนี้ให้พ่อโพสต์ อย่าง
ไปไม่ได้
เปิดทางก้อนคือว่าอย่างนั้นบ่
โอ้ตี เอาได้เลยว่ามีปัญหาครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลย ครับผม คราวก่อนตาพริกกับพ่อน้อมเพิ่นว่าสัน ช่วยกันล่อโอ้ ตาเลือดไปงานโปรโมทผ้าไหมที่สุรินทร์โอ้สิบสามไอ้สิบถึงสิบสี่ ดูดูดู ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจัดการนะครับผมเดี๋ยวเราทำค่อยๆลองดู อ่ะสำหรับไลน์นี้ผมขอยุติไว้ก่อนเด้อแม่ เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวรอ ดูท่าทางพ่อน้อมก่อนจะมาเมื่อไหร่นะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจใคร นอนเฝ้าบ้านน้องดาวครับโอ้ก็คุณยายกับ
ยายกับคุณย่า
คุณย่าสองตาสองยายสองยายน้องปลื้มด้วยนะครับผม
น้องปลื้ม กับอะไรนะ
เพื่อนเพิ่นไปแล้ววะ
โอ้
นะครับนอนเฝ้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงผม ขอหยุด การไลฟ์ก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สู้ๆครับพ่อพจน์ขอบคุณครับผม ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองคำและครอบครัวดาว มงคลนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
ไม่เจี๊ยบไม่ใช่ลูกเจี๊ยบขนม
ด้วยนะครับผมรักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพบกันใหม่ไลน์หน้าสำหรับไลน์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ